สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอนก็อยู่ที่หน้าโรงหนัง สกาล่านะคะ เป็นตำนานไปแล้วนะคะ เขาก็จะทุบปรับปรุงหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ข้างในนะคะ ตำนานโรงหนังสกาล่าที่สยามเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิ นี่นะคะเป็นโรงหนังสกาล่าเนาะ เป็นโรงหนังเก่านะคะ เขาก็ทุบออกหมดแล้วนะจ๊ะ จากแต่ก่อนคือเป็นโรงหนังที่แบบว่าเขามาชอบถ่ายหนังนะคะ ถ่ายละครอย่างเงี้ย เนี่ย เราจะพาไปดูด้านในนะคะ ตอนนี้ก็ทุบหมดแล้วเนาะ ทุบแต่ก่อนสวยเป็นแบบว่าเป็นเป็นสถาปัตยกรรมเก่านะคะ ตอนนี้ทุบออกหมดแล้วค่ะ แต่ก่อนคนชอบมาถ่ายละครถ่ายอะไรนะคะ อยู่โรงหนังนี้นะคะ ดูสิทุบออกหมดแล้วเนาะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะกำลังเริ่มทุบนะคะ แต่เขาไม่ให้ขึ้นไปนะคะ เราก็ถ่ายบรรยากาศด้านนอกได้เนาะ ทุบออกหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก่อนก็จะมีโปรแกรมอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือโรงหนังสกาล่านะคะ อืม เป็นตำนานไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ถ่ายได้เฉพาะข้างนอกนะคะ เราไม่กล้าเข้าไปด้านในเนาะ เรากลัวเขาว่านะคะ ตำนานโรงหนังสกาล่าค่ะ นี่เขาก็มียงมียามเนาะ เราก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะเพื่อนๆ นี่ให้ดูบรรยากาศเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะ โรงหนังสกาล่าเก่าค่ะ สมัยก่อนเขาจะชอบมาถ่ายหนังพีเรียดนะคะ หนังย้อนยงย้อนยุคเนาะ ตอนนี้คือก็เริ่มทุบออกหมดแล้วนะคะ เราจะพาเดินไปดูด้านนี้ นี่นะคะ แต่ก่อนเนาะ เวลามีการถ่ายนงถ่ายหนังอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมาถ่ายเยอะมาก สวยงามนะคะ แต่ก่อนสวยมากเสียดายไม่ได้มาเก็บภาพนะคะเพื่อนๆ อืม ค่ะ เรายังเห็นบรรยากาศเก่าอยู่นะคะ อืม ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ โรงหนังสกาล่านะจ๊ะนี่เลยจ้า มารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ทุบหมดแล้วนะคะ เป็นตำนานหมดแล้วจ้า โอ้เสียดายมากเลยนะคะเพื่อนๆของเก่านี่หาดูยากมาก อืม ทุบออกหมดเลยแต่ก่อนก็จะมีแชงการงมีแชงกาเรียนะคะ ค่ะ เป็นตำนานหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบรรยากาศด้านในนะคะ ของโรงหนังสกาล่านะคะ อืมแต่ก่อนข้างนอกก็จะ เป็นบรรยากาศเก่าๆนะคะ โรงหนังสกาล่าก็จะอยู่ที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสยามสแควร์ซอยหนึ่งเนาะ แต่ก่อนก็ย่านนี้ก็คนพลุกพล่านมากเลยนะคะ เราจะพาไปดูด้านนอกค่ะ นี่จะมีหูฉลามนะคะ อันนี้เป็นสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ แล้วก็นั่นเป็นตึกใหม่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตึกใหม่กำลังสร้างจ้า สวยมาก นี่ให้ดูด้านนอกแต่ก่อนก็จะมีตัวหนังสือนะคะ สการ่าตอนนี้ไม่มีแล้วจ้า ตอนนี้เป็นตำนานไปแล้วนะคะ นี่คือโรงหนังสการ่านะคะเพื่อนๆ อืม อันนี้คือสยามสแควร์ซอยหนึ่งนะคะ นี่จะปิดตำนานแล้วโรงหนังสกาล่านะคะ นี่เก็บภาพมาให้ดู ที่สยามสแควร์ซอยหนึ่งจ้า ตรงนี้ก็เป็นสยาม ตึกนี้ก็เป็นตึกสยามอ่าพิวัฒน์นะคะ จะอยู่ สยามดิสคัฟเวอรี่เนาะ นี่ นี่นะคะเป็นตึกที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตึกสกาล่าของเราเนาะ เก่ามาก เดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะ ตอนที่ยังไม่ทุบเนาะ เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพประกอบ นี่หูฉลามชื่อดังนะคะ ตั้งอยู่หน้าร้านสกาล่าค่ะ ได้เลยนะคะ